ครับ วันนี้ น้าวรรณนะครับ หรือว่าพ่อวรรณนะครับ ก็ว่างครับ เลยเอาต้นตะเคียนหินนะครับ ที่ได้มาจากศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านสีเขียวนะครับ เอามาปลูกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เอามาปลูกก็เป็นคู่นะครับ ปลูกเป็นคู่ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งวันนี้ที่นำมาปลูกก็ 10 ต้นนะครับ ตรงนี้ปลูกคู่ด้วยกันสองต้นครับ นี่เดินผ่านมาอยู่ในป่ายางครับ นี่ก็ไม้แดงนะครับ ปลูกไว้ 5 ปีครับ มันไม่ขึ้นครับ บ้านเราไม้แดงในที่ร่มมันชอบแดดครับ ตรงนี้ก็สองต้นนะครับ เอาขวดน้ำตั้งไว้ครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้มีต้นไม้นะครับ ครับ ทั้งหมดก็ 10 ต้นครับ ที่ว่าถ่ายให้เห็นแต่เพียงสี่ต้นก่อนนะครับ เพราะอยู่ในป่า เมียนต้องเดินครับ ซึ่งสภาพป่านะครับ เป็นป่ายาง ก็อายุก็ประมาณ 23 ปีแล้วครับ ตัดสามหน้าเป็นเปลือกสองครับ สภาพทั่วไปก็ ผมปล่อยเป็นป่านะครับ มีข้างๆก็มีต้นเตาลางครับ เตาลาง ต้นเนียงครับ ซึ่งได้ยินเสียงนกร้องครับ ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านสีเขียวนะครับ ที่ให้กล้าไม้มาครับ ครับ สวัสดีครับ